ไม่มีเงินไม่มีข้าวกิน หิวเหลือเกิน เป็นขอทานนี่มันลำบากมาก
ทำไม ทำไมคุณไม่ลองดีดกีตาร์แล้ว คุณก็หาเงินดูสิ
หาเงินยังไง ผมไม่รู้วิธี ผมไม่มีกีตาร์อันนี้คือกีตาร์
คุณต้องเก็บเงิน
เงิน เงิน
ตามผมมา
ไอ้สีเขียวนี่เลยสีเขียวนี่คืออะไร
ใช่ เงินคุณเอามาจากไหนหรือ
เห็นหล่นสามใบ มันทำอะไรได้บ้าง มันทำอะไรได้บ้าง
มันซื้อกีตาร์ได้ แล้วคุณ
กีตาร์เหรอ กีตาร์ กีตาร์คืออะไร มันเป็นยังไง ผมอยากรู้
จะเป็นอย่างนี้
กีตาร์เหรอ
ใช่
เฮ้อผมไม่ได้ยิน เฮ้อ
ถ้าเป็นรุ่น limited จะสี่ร้อยบาทแต่นี่สามร้อยเขาลดให้เหลือสองร้อยห้าสิบ
สามร้อย ผมดีดไม่เป็น ทำยังไง
เดี๋ยวผมสอนตามมา
โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ครับ ผมหิว ผมหิว ผมอยากกินข้าว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขับรถแป๊บเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ข้าวหิวข้าวผมหิว เร็ว เร็ว ได้ยินไหม คุณได้ยินไหม
ตามผมมา
ฝนตก ฝนตก โอ้ โอ้
ตามผมมาตามผมมา
โอ้ ฝนตกโอ้ ผมต้องการหนีฝน
ดีเลยกินเลย
เปียก เปียกหมดแล้วเปียก
ใจเย็นๆ
เปียก เปียก เปียก
มีสมาคมดีดกีตาร์ปะเนี่ย
ผมต้องการหลบฝน
อย่าเอาล่มให้แป๊บนึง
เร็ว เร็วเข้า
จะเป็นจะตาย
โอ้ โอ้
ดีขึ้นหรือยัง
ดีมาก ผมดีมาก ผมรู้สึกดี แต่เปียก
แต่ไม่เป็นไร
จะพาผมไปไหน
ไปฝึกดีดกีตาร์ไงล่ะ แต่ก็ต้อง บอกว่าบ้าน ผมลืมแล้ว
บ้านคุณอยู่ไหน เร็ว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 ผมต้องการอยู่บ้าน
ปากเลย เราอยากจะพาแกไปอยู่ อืม ตามมา ลงรถ
โอ้ ฝนโอ้
ตามมา
เดี๋ยวเข้า ฝนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ฝนฝนอู้โอ
ใจเย็นๆ
้
พอไปหลบในบ้าน
บ้านบ้าน บ้าน ผมไม่เคยมีบ้าน
อยู่นิ่งๆก่อน แล้วเราเป็นเอาเดี๋ยวฉันเอากีตาร์ให้แก
กีตาร์กีตาร์ ใช้ยังไงมันใช้ยังไง ฮะ
เราจะเริ่มดีดกัน
ดีจังไง
ก่อน เริ่มที่ เอานิ้วหนึ่งไปใส่ที่สายที่สอง
ใช้ที่สอง
แล้วก็เอานิ้วสามไปใส่ที่สายที่สาม
โอ้
แล้วเอานิ้วดือเอานิ้วอีกนิ้วก้อยไปใส่ที่สายที่หกจะได้ประมาณนี้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
จะเป็นอย่างนี้ลองทำดู
โอ้ โอ้ โห ผมรู้สึก เท่ขึ้นมา พอใส่แว่นแล้วดีดกีตาร์อารมณ์รุ่งรวนใจ
เจอแล้ว ตามผมมา ผมจะพาคุณพักค้างคืนที่นี่หนึ่งวันแล้วผมจะพาคุณไปหาเงิน
ผมหิวผมหิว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 
โอ
โอ้ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
้
โอ้โอ้โอ้ โอ้ตู้เย็น ได้ยัง ได้ยัง
มีหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวเอามานี่ก่อนผมจะให้เงินคุณไปซื้อ ซื้อของ
ซื้อของ
อยู่นิ่งๆ
เงิน นี่มันเงิน
ตามมาแล้วผมจะพาคุณไปอาบน้ำ
น้ำอาบน้ำ
เข้ามา ตรงนี้
ตรงนี้
อาบแล้วผมจะพาไปซื้อ
โอ้ อาบน้ำสบายมาก ไม่เคยรู้สึกดีมาก่อน
เปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าที่ผมมี ก่อนเอา เป็นเสื้อผ้าปกติมันจะมีอยู่
โอเค
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดในห้องของผมก่อน
ใส่ชุดไหนชุด
ในห้องผม เนี่ยอันนี้เนี่ยในชุดนี้ รีบเปลี่ยน
ชุด
แล้วชุดแล้วฉันจะพาแกไปตัดผมด้วย
เดี๋ยวนี้มันชุดอะไร
ใส่ไป ชุดทำงานนั้นไม่ใช่ชุดนี้ เป็นชุด
นี่ไง ผมเจอแล้วเจอแล้วชุดผมโอ้
เธอ เยี่ยม
โอ้
แล้วฉันจะพาแกไปตัดผมทำหนวดกับเขาแล้วเอาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหน้าก่อน เฮ้ยได้ทำไมได้
ได้แล้ว
โอ้ โอ้อากาศอากาศอากาศอันสวยงามโอ้
เร็วขึ้นรถมา
พาผมไปทำอะไร
ไปช้อปปิ้งเวลา
ฉันหิว
ใจเย็น
อาหารหมดหิว
ๆจะพาไปเยอะละ
รู้สึกดี รู้สึกดีจริงๆ
เราไปซื้ออาหารก่อน
อาหารโอ้อาหาร โห หิว หิวข้าวหิวข้าวเอาข้าวตรงไหน เฮ้ยที่ ตรงนี้ โอ้
เอาพิซซ่าแล้ว
พิซซ่า
แล้วก็น้ำ
พิซซ่า
เดี๋ยวฉันจะไปรอข้างนอก
เล่
รู้สึกปวด
ผมกินอิ่มแล้ว
เร็วฉันจะเอารถคันใหม่มา
ผมอยากได้กินอีก
ไม่ใช่รถคันใหม่
ไอศครีม จะพาไปไหนครับ
ไปซื้อชุดเลย
ซื้อชุด ผมจะได้ใส่ชุดที่ดีมันคนอื่นแล้ว มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
อย่าไปขโมย
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ได้ไม่เป็นอย่างนั้น
อืมดูซิร้านไหน
นี่ร้านไอศครีม
ซื้อ
โอ้ยสดช็อกโกแลต
ร้านไหน เร็ว อะไรนั่นร้าน
เมื่อไรจะบอกผมไปตัดผม ผมอยากได้ทรงผมดีๆ ทรงผมทรงผมผมต้องการร้านตัดผม เจอแล้วนั่นร้านหมอ ร้านตัดผมอยู่ไหนผมไม่เจอ
งาน ชุดมาซื้อชุดก่อน
ร้านชุด สุดเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ผมเอาเสื้อนี้
โอเค
นี่
รู้สึกเท่มากเลย
โอ้ผมหากางเกงก่อน
กางเกงมันทั้งเท่มากโอ้เดี๋ยวกางเกงนี่มันอะไรกันเนี่ย ใช่กางเกงนี้เลย กางเกงนี้แหละ ชุดนี้อุ้ยอุ้ยเท่เท่เท่
โอ้ โอ้ ดูแว่นผมสิ ผมจะตัดเขาออกที่นี่
ตัดเขา
โอ้ เขาผม เอาเขาไม่เอาออกเปลี่ยนหน้า ผมจะเป็นคนหล่อๆนี่เลย รอขึ้นแล้วเรา เปลี่ยนทรงผม อืมหล่อขึ้นผมต้องเป็น นักดีดกีตาร์ที่ชื่อดัง
ใส่ชุดสิ ใส่ชุดไป
ผมจะเปลี่ยนหน้าเอาเคราออก
เท่มาก
นี่คือทรงผมของฉัน และนี่คือบุคลิกที่ฉันจะเปลี่ยนไป
ฉันจะให้เงินแก
คุณ แต่งตัวโคตรเท่เลยโอ้โหเท่ชิบหายแต่หน้าไม่ตรงเท่เลย เงินเหรอให้ผมไปทำอะไร
เก็บไว้แล้วไปสร้างบ้านซะ
สร้างบ้าน ผมอยากมีบ้าน
รวดเร็ว
ทำไมแต่งตัวโคตรเท่จัง
รู้แล้วฉันเป็นร้านแฟชั่น
แต่หน้าไม่เท่
น่าเป็นบุคลิกนะในตระกูล มันหล่อ
ติดตามในที่ ซีซั่นสอง